Play Friends.
นิทานอีสปเรื่อง หมีกับหมาป่า หมีตัวหนึ่งถูกชาวบ้านนำมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ ชาวบ้านสอนให้มันเป็นหมีที่เชื่อฟัง มีนิสัยอ่อนโยน น่ารัก และอยู่อาศัยกับผู้คนได้ จนวันหนึ่ง หมีได้เดินเที่ยวเข้าไปในป่าลึก ขณะที่มันกำลังเพลิดเพลินชมนกชมไม้อยู่นั่นเอง ก็มีฝูงหมาป่าดุร้ายมาล้อมเจ้าหมีเอาไว้ เพราะเห็นว่าหมีตัวนี้ดูอ่อนแอและไม่ดุร้ายเลย ฮ่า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  เจ้าหมี วันนี้พวกข้าจะกินเจ้าเป็นอาหาร ฮ่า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  พูดจบหมาป่าตัวหนึ่งก็กระโจนไปหาหมี หวังที่จะตะปบให้ตาย หมีเห็นดังนั้น สัญชาตญาณหมีของมันก็เกิดขึ้นทันที มันจึงใช้มือตบหมาป่าที่กระโจนเข้ามาหาด้วยพลังทั้งหมดที่มี ทำให้หมาป่ากระเด็นออกไปไกลมาก และขาดใจตายในทันที ยังมีใครคิดจะกินข้าเป็นอาหารอีกไหม หืม ฝูงหมาป่าเห็นดังนั้นก็พากันวิ่งหนีโดยไม่คิดชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินคนที่ภายนอก แต่จงเรียนรู้จากนิสัยที่แท้จริงของเขา